สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องกับสวัสดีค่ะป้าสมพิชชองสมพิชชาแนวค่ะพี่น้องสมพิชพามาเบิ้งสร้างอันยูสวนสัตว์คารอนประเทศเยอรมันนะคะพี่น้องสมพิชสอบถามยูอันทั้งนาถามหานมาลีกับวีไลสร้างไท,ทีิมาปีสองพันหกค่ะ เพื่นบอกว่าเขาส่งไปไอ้เบอร์ลินค่ะคนส่งเวลายกันมาเลยไปเบอร์ลินแล้วยู่หนีมีแต่อันชอนางท้องคูนกับม้าลาค่ะพี่น้องมันยุ่ไก่ท้ายไก่กับโบเห็นคับพี่น้อง ่อ Onion, อาอะไรเนาะค่ะพี่น้องสร้างไทยสร้างแอฟริกาไม่อยู่ประเทศเยอรมันเพิ่นกับงอยกับเงาค่ะท่านจอยค่ะตัวหนึ่งลี่อยู่ทางฝุ่นเป็นเต้าหัวอีกสามตัวหนึ่งอยู่ฝั่งผุ่นจอยจอยสร้างแอฟริกาอันนี้สร้างไทยค่ะพี่น้องอินตารล e er ิทูนให้ไม่ว่าสีอ้วนท่วนสมบูรณ์ จอยค่ะเงางอยพ่อแม่พ่อลูกค่ะอยู่นี่มีสามตัวร้องคุ้นกับมาลาแล้วกับลูกเพิ่นอีกตัวหนึ่ง Ik die twee. Ik denk dat <laughs> oh. die twee is wow. Eins, twee, drie. Hier zijn drie en daarboven zijn nog drie. Zegt. daarboven. Maar ganz dun.

Da hinten er nog drie. Hier zijn er drie, daarboven ook nog drie. kijk maar, daar heb เ <aqueles Wheel. t behaviour> ด็กหน่อยว่าสังเพื่อนไม่อยู่แต่ลูกสุสเลยว่าสั่ว่ามีบ้านบักพวงบักเงี้ยวสั่งเด็กหน่อยว่าพุนค่ะพค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง